สวัสดีนะคะ สวัสดีเป็นทางการค่ะ พบกับช่องชญาดา channel แล้วนะคะ วันนี้เพิ่งจะพามาชมการเพาะเลี้ยงปลากัดนะคะ เป็นของลูกชายค่ะ เป็นกิจกรรมยามว่างของบ้านเรานะคะ ซื้อปลากัดมาซื้อมาขายไปค่ะ ด้วยความที่ใจรักนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าใครดูคลิปคงจะรู้ว่าลูกชายชอบในการตกปลานะคะแต่แม่ห้ามไม่ให้ไปก็เลยอยากจะอยู่บ้าน เขาก็เลยแบบเหงาๆเซ็งๆไม่รู้จะทำอะไร เขาเลยไปซื้อปลากัดมาเลี้ยงนะคะ เลี้ยงพอนานวันไปก็มีคลอดลูกมี ฟักไข่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มาเพาะพันธุ์เอง เลี้ยงไปเลี้ยงมาซื้อมาขายไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น จากวันที่2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว ณตอนนี้เริ่มเป็นเกือบ100ตัวแล้วค่ะ เขาก็มีถ้าเพื่อนที่โรงเรียนสั่งจากโรงเรียนนะคะ เขาก็จะมาแพ็คใส่ถุงขายนะคะ ตัวละ30บาทมั่ง25บาทมั่ง พอได้ตังค์1วันได้100ถึง200บาท เขาก็มีความภาคภูมิใจในตัวเขา ก็นับวันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วเขาก็เลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คุณแม่มาแอบถ่ายของลูกชายนะคะ ลูกชายไปโรงเรียน ก็เลยมาแอบถ่ายให้ชมนะคะ จากที่แบบ เรียนหนังสือลูกชายไม่ค่อยเก่งหรอกนะ แต่มากความสามารถ เอาจริงๆ คือเขาชอบเรื่องตกปลาเอ่ย เบ็ดทุกอย่างมีแบบไหนยังไงเขารู้หมดเหยื่อปลอมเหยื่ออะไรเงี้ย แล้วก็แบบปลาอย่างเงี้ย เขาไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยละ แต่เขาดูจากใน YouTube อะค่ะ แล้วเขาก็มาดูแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็เนี่ยค่ะมาเลี้ยงแล้วก็แอบมีตังค์อยู่แล้ว แล้วเขาก็แอบซื้ออุปกรณ์ทุกๆอย่างมาเองนะคะ คุณแม่เลยเอามาถ่ายทอดให้ชมนะคะ ก็สวยดีอะค่ะ ก็เป็นภาคภูมิใจของเขาอะค่ะ เขาก็สร้างของเขามาเอง เนี่ยค่ะ อาณาจักรปลากัดของเขา อันนี้คือข้างบ้าน อันนี้เขาก็เอามาแอบที่ไหนตัวไหนสวยๆ เขาก็มาแอบตั้งโชว์ให้คุณแม่ค่ะ ในร้านนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้ชมนะคะ อันนี้คือ นี่นะคะ อันนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้เขาเพาะเองเลยนะคะ คุณแม่ไม่มีทักษะไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้ลูกชายทั้งนั้นเลยนะคะ เขาทำเองก็มีโถพวกขนมใส่ขนมเหลือๆ อันนี้ก็เป็นขวดโซดา อันนี้ก็ขวดพลาสติกธรรมดา ก็เอาเทปออกตัดออก อันนี้ก็เป็นแก้วกาแฟคุณแม่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ขวดไวตามิลนะคะ อันนี้ขวดโซดาวันเว ทุกๆอย่างเขาก็ทำเอง อันนี้ค่ะ ซื้อมาตัวละ10บาท 15บาท เขาก็ไปขายตัวละ30 25มั่ง เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ขายแพงหรอก เพื่อนเอาตังมาโรงเรียนก็ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าคนที่ธรรมดาทำงานแล้วอาจจะขายตัวละ50บาท นะคะ แต่นี้เพื่อนที่โรงเรียนเขาบอกว่าให้ตังได้ตังมาโรงเรียนไม่เยอะ เอาแบ่งไว้ให้เขาซื้อขนมมั่ง มาซื้อจะได้เฉียดตังมาซื้อปลาหนูมั่ง เขาก็พูดน่ารักอะค่ะ ก็เลยจริงแฮะ เพราะว่าเด็กไปโรงเรียนก็จะได้ตังมาเท่าไหร่กันเชียเนี่ย ตัวนี้สวยมากๆเลย เขาแพ็คไว้นี่มีออเดอร์แล้วนะคะเนี่ย สงสัยมีออเดอร์ที่เขาแพ็คอย่างนี้ไว้อะค่ะ ใครสั่งเขาก็สามารถขายได้เลย เขาก็พูดมีความคิดเหมือนกันว่าเพื่อนเอาตังมาโรงเรียนไม่เยอะ ก็10-20คงซื้อได้อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ แช่น้ำไว้ก็ไม่ตายนะคะ สวยๆนะคะ ใครสนใจมาซื้อได้นะคะ อุดหนุนเด็กๆเขาค่ะ นี่นะคะ ใครที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ พึ่งก็มีคลิปหลากหลายให้ชมเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่น่าเบื่อกันนะคะ ก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็จะพยายามเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ เป็นสิ่งเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับครอบครัวเรานะคะ ว่าเราทำอะไรมั่งในกิจกรรม ในครอบครัวหรือ กิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆจะได้เข้ามาชมไม่น่าเบื่อนะคะ ก็ชีวิตบ้านๆของเรานะคะ ไม่เลิศหรู นี่ตัวนี้สวยเลยค่ะ หางสวยค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ มีสวยๆหลายตัวนะคะ นี่กล่องอาหารปลาเขา วันนี้เพิ่งก็ต้อง ลาด้วยคลิปนี้แล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ จงมีความสุขนะคะ